นนท์ค่ะนนกุล
นนกุลใช่ไหม
เกิดวันที่6 เดือน 6 ค่ะ
เอกมากเลยนะอีกคนนึงเนี่ย สองห้าสามเป็นคนเลขหนึ่งเหมือนกัน
ปี
คนเลขหนึ่งธาตุทองเหมือนกันเลย นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อกี้บอกว่าแอปขาดสี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมฮะ คนเนี้ยมีหกมีเจ็ด สี่ห้ามาไหมเดี๋ยวดูกันนะสี่มา ห้ามาปะ
อืม
ห้ามา มาครบมาเต็ม คนเนี้ยคู่ปลดล็อกคือต้องเข้าใจก่อนอะถ้าพูดในมุมของ แอปกับทีมพิธาเนี่ยนะครับก็คืออันนี้เป็นคู่เลขโชคดีเข้ามาเติมเต็ม เสริมการ support กันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ปลดล็อก mission โจทย์ชีวิตแต่อีกคนนึงเนี่ยนนกุลเนี่ยถ้าเข้ามาคือ เป็นเคสที่ไม่ใช่คู่เลขโชคดี นะครับ ไม่ใช่คู่เลขโชคดีแต่เป็นคู่ปลดล็อกก็ถามว่าอยู่ด้วยกันด้วยเนี่ย ไม่ได้ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองอะไรมากมายในชีวิตแต่อาจจะเป็นคนที่หนึ่งแบบ มาปลดล็อกแอปเรื่องอะไรบ้างอะเรื่องการคิดวางแผนในชีวิตมากขึ้นทำอะไรเหมือนแบบให้คิดหน้าคิดหลังมีหลักในการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยมีความมั่นคงความรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวอีกแล้วนะครับแล้วก็ปลดล็อกอีกเรื่องนึงคือเหมือนว่า เรื่องของการตระหนักรู้ภายในเหมือนช่วยให้คิดได้มากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
อืม
คิดให้มากขึ้นรอบคอบกับชีวิตมากขึ้นน่าจะแบบอันนี้น่าสนใจมากเลยนะ
อืม
ถ้าคู่เนี้ยเขาคบกันแบบน่าสนใจมากแล้วก็ นั่นแหละเข้ามาแล้วแบบว่าพอ vision มันจูนเป็นสามกับหนึ่งเนี่ยมันทำให้เหมือนแบบ ทั้งคู่คิดที่จะวางแผนบางอย่างมองโลกตามความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ของทางฝั่งนนกุลเขาขาดสองกับห้าเนาะห้ามาสองมาสองมา แสดงว่าทางฝั่งนนกุลอย่างนี้ ทางแอปเขาได้เลขปลดล็อกไปแล้วสี่สี่ห้าหกเจ็ดใช่ป่ะฝั่งนนกุลเขาขาดสองกับห้าเป็นคนยังไงเป็นคนหนึ่งเป็นคนขี้เกรงใจคนนี้เป็นคนขี้เกรงใจมีอะไรไม่กล้าพูดแบบไม่กล้าคุยกับใครเปิดอกเปิดใจยากอะไรเงี้ยนะครับเนาะแต่ว่าถ้ามากับแอปเนี้ยเหมือนว่าเขาสบายใจที่จะคุยด้วยได้มีบางอย่างที่เล่าให้คนอื่นไม่ฟังไม่ได้คุยเหมือนแบบเหมือนแบบที่ปรึกษาพี่สาวคนหนึ่งหรือเพื่อนคนหนึ่งอะไรเงี้ยได้นะครับเหมือนแบบเขาสามารถคุยกันได้เล่าให้ฟังได้เงี้ยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือพอมันขาดห้า
อืม
คืออย่างนี้คนธาตุทองอ่ะ
อืม
คนธาตุทองคือดินก่อเกิดทองและห้าคือธาตุดินทั้งคู่ขาดเลขห้ามันคือเมื่อไหร่ที่ขาดเลขห้าก็จะปะแบบ ตุปัดตุเป๋ <laughs> หาทางออกในชีวิตหรือเดินทางไหนแบบมันยังแบบแบงแบงหรือใช้ชีวิตเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อมันเกิดเลขห้าทั้งคู่เพราะทั้งคู่เป็นเลขเดียวกันเลขหนึ่งธาตุทองใช่ไหมแต่พอเกิดเลขห้าปุ๊บมันเหมือนว่ามีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตเกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจคือจุดที่2นะครับคือทั้งคู่ได้ธาตุดินเข้ามาไม่ใช่ว่าทั้งคู่มีธาตุดินนะแต่ว่าพอพลังงาน energy รวมกันแล้วเกิด energy ธาตุดิน
อืม
ก็คือเกิดเป้าหมายในชีวิตเกิดความมั่นคงหรือเกิดบางอย่างขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเกิดได้คบกันจริงหรือแต่งงานจริงหรือภายภาคหน้ามีทายาทมีลูกอะไรเงี้ยก็คืออันเนี้ยแค่นี้อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเลขโชคดีแต่ว่าเป็นเลขปลดล็อกเรียบร้อยละ เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับหรือแบบภายภาคหน้าอาจจะแบบมีทายาทมีลูกอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
อืม
อาจจะแบบชีวิตดีขึ้นจากตรงนั้นอีกรอบหนึ่งก็ได้ ถ้าคบกันยาวถึงขั้นนั้นแต่ถ้าเบื้องต้นดูจากตรงนี้คือไม่ใช่เลขโชคดีเป็นเลขปลดล็อกแต่ว่า vision ก็ไม่ได้จูน ที่แบบ ตามหลักเกณฑ์ที่ผมเคยวางไว้ที่เป็นเลขแต่งงานกันครับอาจจะแบบคบแบบกรุบกริบกรุบกริบ นะครับก็เดี๋ยวก็ รอแบบรอเปิดตัวอีกทีหนึ่งว่า ใครคือตัวจริง
อืม
นะครับ